สวัสดีอาจารย์ที่เคารพทุกท่าน คลิปนี้จะมาแนะนำโครงงานวิศวกรรมไฟฟ้าในหัวข้อเรื่อง การปฏิบัติตามระบบโครงข่ายไฟฟ้าสำหรับการทำงานร่วมกับแรงดันต่ำในโรงงานไฟฟ้าพลังงานลม สำหรับคณะผู้จัดทำโครงงานได้แก่ นายนิธิพัฒน์ รักตประจิต รหัสนิสิต หกสามหนึ่งศูนย์ห้าห้าหนึ่งหกแปดศูนย์ และนางสาว Worrakarn SONTIKHUN รหัสนิสิต หกสามหนึ่งศูนย์ห้าห้าหนึ่งแปดห้าศูนย์ อาจารย์ที่ปรึกษาโครงงาน คือ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์คมสันต์ หงษ์สมบัติ อาจารย์กรรมการ คือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วีรวุฒิ กนกบรรณกร สำหรับที่มาและความสำคัญ เนื่องจากปัจจุบันระบบพลังงานไฟฟ้ามีแนวโน้มใช้พลังงานทดแทนมากขึ้น อาทิเช่นพลังงานลม เพื่อลดปัญหาที่ส่งผลต่อสิ่งแวดล้อม ดังนั้นการจะเชื่อมต่อระบบพลังงานลมกับเครือข่ายไฟฟ้าต่างๆ จึงจำเป็นต้องมีหลักการและมาตรฐานเฉพาะที่ต้องปฏิบัติตาม เพื่อให้ระบบไฟฟ้าทั้งส่วนรับและส่วนส่งมีความเสถียรและมีประสิทธิภาพในการทำงาน นั่นคือมาตรฐาน Grid Code ซึ่งในประเทศไทยมีหลากหลาย เช่น มาตรฐานการควบคุมแรงดันและความถี่ของกฟผ.เป็นต้น ดังนั้นโครงงานนี้จึงเป็นโครงงานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาและพัฒนาระบบพลังงานลม เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเชื่อมต่อระบบไฟฟ้า และการรับมือกับสถานการณ์แรงดันไฟฟ้าต่ำ ที่อาจเกิดขึ้นในระบบไฟฟ้าที่เชื่อมต่อกัน โดยมาตรฐาน Grid Code นั้นจะกำหนดข้อกำหนดและเกณฑ์ทางเทคนิคที่ระบบพลังงานจะต้องปฏิบัติตามเมื่อมีการเชื่อมต่อกับระบบไฟฟ้า สำหรับวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อปรับปรุงระบบควบคุมในโรงงานพลังงานลม เพื่อให้รับมือกับสภาวะแรงดันต่ำได้ สอง เพื่อทดสอบการทำงานของระบบควบคุม เพื่อให้แน่ใจว่าระบบสามารถทำงานตามความต้องการของ Grid Code ได้อย่างถูกต้องค่ะ
โอเคครับ ในส่วนต่อมานะครับผม ก็คือจะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการทำโครงงานนะครับ โดยฮาร์ดแวร์นะครับผม เราจะเลือกใช้เป็น iPad แล้วก็โน้ตบุ๊กนะครับ เพราะว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยเอ่อเป็นอุปกรณ์หลักนะครับที่ใช้โปรแกรมเอ่อที่สามารถใช้งานโปรแกรม DIgSILENT ได้นะครับ อีกทั้งยังสามารถที่จะเตรียมเนื้อหาสำหรับการนำเสนอโครงงานได้นะครับเอ่อและสามารถจัดเก็บข้อมูลในเชิงวิจัย ข้อมูลอ้างอิง และข้อมูลเชิงสถิติได้นะครับ ต่อมาในส่วนต่อมานะครับก็คือเอ่อส่วนของซอฟต์แวร์นะครับผมเอ่อเราจะเลือกใช้เป็น Microsoft Excel นะครับ Microsoft Word แล้วก็ DIgSILENT นะครับ โดย Excel เนี่ยเราจะใช้เป็นเอ่ออุปกรณ์ที่ใช้ในการเก็บข้อมูลเชิงสถิตินะครับ ส่วน Word นะครับเราจะเป็นเอ่อใช้เก็บข้อมูลในเชิงวิจัยแล้วก็อ้างอิงนะครับ ส่วน DIgSILENT เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการเอ่อวิเคราะห์ระบบไฟฟ้านะครับผมเอ่อเราสามารถสร้างแบบจำลองได้ด้วยนะครับ และสามารถวิเคราะห์ได้เอ่อระบบไฟฟ้าได้ทั้งในสภาวะคงตัวนะครับ steady state แล้วก็สภาวะ transient state นะครับผม ในส่วนต่อมานะครับผมก็คือส่วนของแผนการดำเนินงานนะครับ โดยหัวข้อแรกนะครับผมจะเป็นการกำหนดหัวข้อและวัตถุประสงค์ของโครงงานนะครับ และวางแผนสิ่งที่จะดำเนินงานนะครับผม ขั้นต่อมานะครับก็คือรวบรวมข้อมูลพื้นฐานและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะครับ เกี่ยวกับมาตรฐานแรงดันไฟฟ้าของกฟผนะครับ ในพลังงานลมนะครับ ขั้นต่อมานะครับผมก็คือการศึกษาการเกิดกระแสลัดวงจรนะครับ ที่ซึ่งเป็นสาเหตุหลักในการทำให้เกิดแรงดันตกชั่วขณะนะครับ ขั้นต่อมาก็คือการศึกษาการใช้ซอฟต์แวร์ DIgSILENT Power Factory นะครับ ขั้นต่อมานะครับผมก็คือการวางแผนเพื่อการทดสอบนะครับ โดยออกแบบระบบนะครับให้เป็นไปตามสภาวะ low voltage ride through นะครับที่กำหนดไว้ในมาตรฐาน Grid Code นะครับ ขั้นต่อมานะครับก็คือทดสอบและก็ตรวจวัดนะครับ จากนั้นก็บันทึกข้อมูลการทดสอบแรงดันไฟฟ้านะครับ เพื่อวิเคราะห์ความสามารถในการรับมือ low voltage ride through นะครับผมตามมาตรฐาน Grid Code นะครับ ข้อต่อมานะครับผมก็คือปรับปรุงแล้วก็พัฒนาระบบนะครับ หากว่าผลเนี่ยการทดสอบไม่ตรงตามมาตรฐานนะครับผม และขั้นสุดท้ายนะครับผมก็คือการเขียนรายงานสรุปผลการดำเนินงานของโครงงานนะครับผม แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับการนำเสนอครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือผลลัพธ์ที่สำคัญของโครงงานนะครับผม โดย ผลที่คาดว่าจะได้รับเนี่ยคือสามารถปฏิบัติตามข้อกำหนดการ เชื่อมต่อของโครงข่ายระบบไฟฟ้านะครับ โดยวิเคราะห์ความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์ low voltage ride through นะครับว่าเป็นไปตามมาตรฐานหรือไม่นะครับผม โดยอย่างเช่นในรูปที่เห็นนะครับผมก็คือจะเป็นรูปของ การที่ระบบผลิตไฟฟ้าของผู้ผลิตไฟฟ้าขนาดเล็กเนี่ยจะต้องไม่ปลดตัวเองนะครับออกจากระบบโครงข่ายไฟฟ้านะภายในเวลาที่กำหนดนะครับผมไปตามมาตรฐาน Grid Code นั่นเองครับ ขอบคุณครับ